อร่อยก็เอาสิคะ อยากจะบอกว่าไม่ใช่อย่างแรกนะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง KTV 2005 กันอีกแล้วนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการ รีวิวมังงะของ ดังโงคอมิกมันดังโงมังงะไม่ใช่เหรอวะนั่นแหละครับท่านผู้ชมก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงและทำการรีวิว คือถึงแม้ว่ามันจะมีคนรีวิวไปแล้วแบบหลายคนแล้วก็ตามแต่ว่าผมมาช้าสุดอะครับไม่ทำไงได้นะครับ ก็อยากจะพูดนิดนึงนะครับ สาเหตุที่รีวิวช้ากว่าชาวบ้านเขาเพราะว่าด้วยความที่ผมเนี่ยสั่งมังงะก็เยอะนะครับ แล้วก็มีมังงะหลายเรื่องด้วยกันที่สั่งเนี่ยก็จะมีแบบที่อยากอ่านจริง ๆ แล้วก็มีมังงะที่ตัวเองเก็บอยู่ เพราะจริงๆเนี่ยผมจะสั่งมังงะเรื่อง Bleach เทพมรณะนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันมีอีกหลายหลายเรื่อง เช่น อย่างเช่นเรื่อง Prince of Tennis อย่างเงี้ยที่ผมไปเจอ ผมก็อยากสั่งมาก แต่ไปไปมาๆเนี่ยก็คือมันไม่มีตังค์นะครับ ก็คือตังค์ยังไม่มาพอดี ก็เลยไปสั่งเรื่องนี้มาแล้ว มันก็กำลังจะมาถึงแล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะโอเค เอาดังโงะมังงะก่อนก็ได้ <laughs> งั้นค่อยเอาอันอื่นมา แล้วก็ด้วยความที่ ดังโงะมังงะเขาเป็นค่ายใหม่ เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งทำการ เราก็ต้องมาทำการพูดถึงว่ามันดียังไงมันมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องนี้กันครับผม และเราก็ทำการวาร์ปมาอย่างที่โต๊ะรีวิวโต๊ะทำงานอันโง่ๆของผมอันนึง ซึ่งแน่นอนครับว่าของที่เรา จะมารีวิวกันเนี่ยก็นี่ครับผม ความจริงมันมาในกล่องแล้วแหละแต่ว่าผมได้ทำการแกะออกมาแล้วนะครับ ซึ่ง รีวิวมาช้าแต่กูก็รีวิวนะจ๊ะ ก็ แกะมาดูกันเลยนะครับ ถึงแม้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมจะทำการไปดู รีวิวของ channel อื่นมาแล้วก็ตามแต่ว่าผมก็อยากจะทำการรีวิวในแบบของผมนะครับ ส่วนในตัวเรื่องของมังงะเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกันทีหลังเพราะผมพูดถึงแน่นอน เพราะว่าดังโงะคอมิกเนี่ย เนี่ยผมพูดผิดอีกแล้วมันต้องเป็นดังโงะมังงะใช่ไหมคือผมคาดหวังมากว่าให้แบบดังโงะมังงะเอามังงะเรื่องที่ผมอยากให้แบบมี LC อ่ะเข้ามาเว้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะรีวิว โอ้โห คน อยากจะบอกเลย นี่ขนาดยังไม่ได้แกะซีลนะเว้ยคือกลิ่นหนังสือแบบหอมมาถึงตรงนี้เลยอะ นี่ผมไม่ได้เวอร์นะแต่ผมได้กลิ่นแบบกลิ่นหอมของกระดาษแบบหอมมากเลยอะหอมแบบจริงจังเลยอะบอกเลยไอ้เรื่องเนี่ยการผจญภัยของเทมเมอร์มือใหม่กับสลามสุดดอยเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคนเรื่องที่แบบคนเขาพูดถึงกันเยอะเนาะว่าแบบคุณภาพฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะอย่างน้อยซีลก็ซีลดีนะผมจะไม่อวยเนาะเพราะว่า มันคือเรารีวิวอย่างสัตย์จริงอะเนาะเพราะฉะนั้น อย่างแรกเลยก็คือหน้าปกเป็นกระดาษแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะ ผมมันจะมีความสักๆมือนิดนึงอ่ะกลิ่นหนังสือก็หอมคือผมชอบหนังสือหรือมังงะที่มันเป็นสันคมเงี้ยมันดูดีมากเลยอะแล้วอันนี้แค่รูปเล่มอะเนาะ เดี๋ยวมาดูปกในก่อน ปกใน ซ้ายโอเคเหมือนปกนอกทุกอย่างเนาะแต่ว่าข้างในเป็นสีน้ำเงิน ส่วนปกนอกนะครับปกนอกก็ สำหรับผมว่าหนังสือแบบนี้ผมชอบดี มันจับแล้วมันฟินดีมันรู้สึกฟินดีนะ ส่วนกระดาษข้างในโอเคกระดาษข้างในก็เป็นกินรีดนั่นแหละไม่เปิด spoil มากเดี๋ยวเราค่อยมา พูดถึงกันทีหลังอะเนาะ ถึงแม้ว่าหนังสือจะคุณภาพมากเท่าไหร่แต่ถ้า มังงะที่ LC มาเนื้อเรื่องไม่ค่อยโอเคหรือว่าเนื้อเรื่องแบบว่า ไม่ค่อยดีอ่ะ <laughs> ก็คงอาจจะมีการพูดถึง ต่อไป วันว่างๆของคุณนางสายชิวก็ พรีเมียมโดยเฉพาะปกนะฮะพรีเมียมมาก สีทองอารามเลย แกะก่อน ทำการดันเพื่อให้แบบมีตัวแกะเนาะ ไม่เข้าใจจริงๆเวลาใช้คัตเตอร์ ไม่เข้าใจตรงนี้ว่าเวลามาแกะมันต้อง ลำบากแบบนี้ด้วยวะ เดี๋ยวคนนึงเขาบ่นอีกว่าใช้คัตเตอร์เละเทะอะไรแบบนั้น มา สำหรับ คุณนาวันว่างๆของคุณนางสายชิวก็ ปกก็จะเหมือนปกของ สัมผัสปกจะเหมือนฟีนิกซ์เหมือนค่ายพวกฟีนิกซ์อะไรแบบนั้นกลิ่น จะคนละแบบกับ เรื่องการผจญภัยของเทมเมอร์มือใหม่อะเนาะข้างในเอ้ยเดี๋ยว ทำไมของกูมันพรีเมียมกว่าของคนอื่นวะทำไมของกูมันปิดหน้าสีวะเดี๋ยวก่อนสิ นี่ไงชื่อของกูเปิดมาก็พรีเมียมแล้วอะหน้าก็เป็นกินลิฟนั่นแหละเนาะเนื้อเรื่องยังไงค่อยมาว่ากันอีกทีโอเคสำหรับความประทับใจของค่ายนี้ผมบอกเลยว่าถ้า เขาทำแบบปกให้เป็นแบบเหมือนเรื่องนี้ได้ทุกเล่มนี้ผมก็ว่าดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันสัมผัสจับมันดีจริงๆแต่ว่าสำหรับผมอะเวลาผมอ่านมังงะญี่ปุ่นผมก็จะถอดปกนอกนะแล้วผมก็จะอ่านรูปเล่มไม่ใช่หรอกมันเวลาเราอ่านเราเสียดายตัวหน้าปกเวลาที่เราอ่านแล้วมันแบบไปกลางงออะไรแบบเนี้ย ยิ่งเป็นปกแบบนี้ด้วยนะโหยิ่งเสียดายแย่ โอเคเนาะกับการรีวิว2เรื่องนี้ต่อให้เป็นรีวิวมาช้าแต่ก็มานะเว้ยฉะนั้นก็ Dangomanga ครับเป็นกำลังใจให้อยู่เนาะเพราะงั้น ก็ LC มังงะใหม่ๆเข้ามาด้วยเพราะงั้น ผมหวังให้เรื่องมังงะที่ผมอยากให้มี LC เนี่ยไปอยู่ค่ายดังโงะเพราะว่าทั้งคุณภาพแล้วก็เหมือนว่ากระดาษเนื้อกระดาษก็ดีแถมราคาก็ มันก็คือราคาของมังงะยุคใหม่นั่นแหละแล้วก็ มีความที่ของก็ไม่น้อยด้วยก็คือเขาก็ทำออกมาให้เยอะพอสมควรนะเนาะเพราะงั้นถ้าผมเห็น LC 3 เรื่องของดังโงะละเดี๋ยวผมจะทำคลิปพูดถึงในภายหลังก็แล้วกันโอเคทุกคนครับอย่าลืมไปอุดหนุนหนังสือของค่ายใหม่ของไทยเราด้วยเนาะก็โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกท่านคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเองไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ